ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากรีด มะพร้าว บอนไซ หรือบอนไซมะพร้าว ฟอร์มใหญ่ของผมครับ อันนี้มัน ผมยกรากมาได้สักพักหนึ่งอะล่ะ ผมว่าจะมากรีดออกครับเพราะว่า เนี่ยเขียงออก ต้นนี้มันเฒ่าตรงนี้มันเฒ่าครับ คำว่าเฒ่าสังเกตได้ยังไงครับผม มันมีรอยย่นครับผมรอยย่น รอยย่นบอกว่าการเหี่ยวแล้วจังซี่แหม เดี๋ยวเด้อผมขยับกล้องมาให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับทั้งว่าการเหี่ยวแล้ว คือว่าเฒ่าครับผม อืม ที่นี่ผมก็จะมากรีดเขียงออก น่าจะ ขั้นนั้นก็สิอยู่ประมาณจัก สามกิ่งครับผมสามกิ่ง นอกนั้นผมจะเหลือไว้ครับ ที่นี่ว่าผมกำลังเลี้ยงเอารากเพิ่มอีกอยู่เพราะว่า นี่ครับงวดนี้ผมใส่มีดนี่ครับผม ลองเบิ่งผมไม่เคยใส่เลยครับ นี่ครับ อองสีเลยครับผมนี่ นี่ครับมันย่นมันย่นเข้าหากันบอกว่าง่ายคือมันเหี่ยวมันเถ่าไหมครับผม ย่นเข้าหากัน เขาก็ต้องมาเขียงออก เขียงออกเป็นขั้นบันไดเลยครับผม ต้นใหญ่แห้งยกบ่ไหวหรอกครับผมก่อนที่เขียงเขาก็ต้องมาแต่งให้เขารูปเขาลงเขาร้อยก่อนเด้อครับ นี่สิครับเดี๋ยวเราก็มาเขียงอันนี้ก็เขียงคือกันครับแต่ว่าต้องแต่งให้เขารูปเขาร้อยก่อนครับผม อันนี้เป็นฟอร์มใหญ่ครับ ใหญ่แห้งครับ ที่แรกก็เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงใส่กระถางใหญ่เด้แต่ธรรมศาสตร์จะได้เทงออกมาใหญ่แห้ง นี่ครับก็ค่อยเอาออกจังสีเลย นี่อันดับต่อไปครับนี่อันดับต่อไปครับ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ นี่ครับเอาสีเลยครับผม เป็นสองกิ่งครับ ผมจะเอาออกอีกกิ่งหนึ่งครับ เขาเอาออกแล้วเขาก็ต้องแต่งนี่ครับ นี่ครับแต่งออกจังสีเลยครับผมนี่ ตัวนี้เขาก็แต่งครับแต่งลงมาครับนี่นี่ แต่งให้มันได้รูปได้ทรงไว้เลยครับ นี่เลย ออกสีครับนี่ อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นครับเหลืออีกกิ่งหนึ่งครับมันมันบ่เป็นตาครับผมเผยเห็ดหักแต่ก่อนหมดเด้ ก็เลยกลายเป็น เป็นด้วนไว้นะก็เลยจะมาเอาออกซะเลย ครับ มาจากยกอยากขยับให้เบิ้งอะไรแต่ว่า ยกไม่ไหวครับ นี่ครับ นี่เลย เขาก็เอาบ้างสิอันนี้สมมติว่าขันมันอันนี้เป็นยูนี่เห็นบ่ เขาก็สีขยับตัวนี้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ เป็นขันบันไดครับ เฮ็ดรัดกันครับ นี่ครับ นี่ง่ายๆเลยครับผม ที่นี่ก็จะเหลือบ่หลายหรอกเหลืออยู่ประมาณสี่ครับหนึ่งสองสามสี่นี่ครับผม คือเก่าครับแต่งคือเก่าครับ นี่ครับ เอาออกสีเลย นี่ครับออกสีเลยครับ อันใดที่เอาออกได้เอาออกเลย เป็นฟอร์มใหญ่ครับฟอร์มใหญ่ นี่ครับที่มันซ่อนอยู่ในก็เอาออกคือกันครับ อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นครับ จะได้ก็ เบิ่งเดี๋ยวมันบ่ปันไดก็เลยเอาออกครับนี่ครับเหลือเท่านี้ครับบาทนี้ ที่กิ่งจริงๆนี่ผมเอาออกแต่แรกนี่ อันนี้สีลงนี่แบบงามๆเลยเด้ครับนี่ลงจังสีเลยครับผมนี่ นี่ครับลงแบบงามๆเลยแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาครับเอาไว้ทีก่อน อันนี้ ฟอร์มใหญ่ครับ ที่นี่รากก็มีอยู่ แต่ว่าผมบ่ทันโชว์เพราะว่า ผมจะเอารากเพิ่มครับรากอยู่นี่นี่เป็น เป็นสิบสิบรากครับคันใดลงมานี่แล้วบาดนี้เปิดออกก็ ตัดดินให้เหลือแค่นี้เลยครับบาดนี้ตัดดินให้เหลือแค่ปากกระถางแล้วก็ เหลือนั่นยืนโชว์รากครับ อ่ะ บอนไซฟอร์มใหญ่ ก็ได้ มาเขียง กรีด ตกแต่งแน่นิดหน่อย จากของเก่าของเดิมที่เฮ็ดค้างคาไว้บ่กล้ากรีด จากที่ยกได้ลักระยะหนึ่งเอามากรีดใหม่ ก็บอนไซจริงๆมันก็สิอยู่ประมาณจัก สี่หรือห้าห้านี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ อ่ะ โอเคเนาะ ถูกใจพอใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเรื่อยเด้อครับช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ